สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Exit Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบันทึกโจโจบทที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วเนาะสำหรับคนที่ยังติดตามอยู่ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างดอปปิโอนะครับหรือว่าบอสกับรีซอสเนโรนะนักฆ่าคนสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วครับ ก็ไม่นับพวกบูจาราตี้ที่เพิ่งทรยศบอสไปเนาะ ครั้งนี้จะเรียกว่าบอสออกโรงเองเลยก็ว่าได้นะครับ แต่จะมาในบุคลิกของดอปปิโอนะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเด็กหนุ่มที่เหมือนจะไม่มีพิษมีภัยสักเท่าไหร่นะครับดอปปิโอนั้นจะใช้โทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับบอสนะครับ หรือตัวเขาเองนั่นแหละในอีกบุคลิกหนึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกดีครับ เรื่องมันก็เริ่มมาจากที่มีเบาะแสจากรูปถ่าย จะนำพาคนเหล่านี้มายังสถานที่ที่มีชื่อว่าเมืองซันดิเนียเนาะ พวกบูจาราตี้เนี่ยก็จะเดินทางมาตามหาเบาะแสนะครับของบอสจากสถานที่ในรูปถ่ายดอปปิโอเนี่ยก็น่าจะได้รับภารกิจนะครับจากบอสเนี่ยให้เดินทางมายังซันดิเนียเนี่ยแหละครับมาจับตาดูพวกบูจาราตี้นั่นแหละครับต่อมานะครับดอปปิโอก็เดินทางมาถึงซันดิเนียนะ แล้วก็นั่งรถแท็กซี่ไปยังชายฝั่งเอมเมอรัลเมื่อมาถึงนะครับดอปปิโอก็สังเกตเห็นว่าตัวเลขในมิเตอร์เนี่ยมันแพงเวอร์เลยนะแปดแสนกว่าดอปปิโอก็รู้ทันทีครับว่าตอนนี้เขาโดนแท็กซี่โกงแล้วครับ แถมคนขับแท็กซี่เนี่ยก็ยังข่มขู่รีดไถเงินอีกด้วยนะ คนขับแท็กซี่เนี่ยค้นตัวดอปปิโอนะจนเจอกับรูปถ่ายครับดอปปิโอก็โมโหนะทำการโจมตีใส่คนขับแท็กซี่ทันทีครับ แต่ก่อนที่ดอปปิโอจะสังหารคนขับแท็กซี่นะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงที่ดอปปิโอทำขึ้นมาเองครับดอปปิโอก็จะร้องตูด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 แบบนี้นะครับ แล้วก็มองหาโทรศัพท์รอบตัว ต่อมานะครับดอปปิโอก็คว้าตุ๊กตาหน้ารถแท็กซี่มานะเพราะคิดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้มันคุยกับบอสได้ด้วยนะครับดอปปิโอเนี่ยรายงานว่าตอนนี้เขามาถึงที่หมายแล้ว ตอนนี้ก็แค่จับตาดูสถานที่นี้อย่างเดียวใช่ไหม ก็เป็นการสนทนากันระหว่างดอปปิโอกับบอสนะครับ คนสองบุคลิกนะ เรียกว่าคุยกับตัวเองก็ได้นะครับ บอสเนี่ยบอกว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยยังไม่เห็นอะไรในรูปถ่ายก็ให้ปล่อยไปก็ได้ไม่ต้องฆ่า และบอสยังเตือนอีกว่าตอนนี้ดอปปิโอนั้นกำลังโดนแอบมองอยู่นะครับ ให้ดอปปิโอเนี่ยอยู่นิ่งๆ อย่าขยับแล้วก็สังเกตการรอบตัวให้ดีดอปปิโอนั้นพอมองไปรอบๆ ก็สังเกตเห็นว่ามีนักฆ่านะครับรีซอสที่กำลังแอบดูเขาอยู่นั่นเอง บอสก็สั่งต่อนะครับว่าให้ดอปปิโอเนี่ยจัดการกับรีซอสให้ได้นะ ก่อนที่พวกโบจานาตี้จะมาถึงที่นี่ แล้วก็ให้ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าความสามารถของเจ้านักฆ่ารีซอสเนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่นะ แม้แต่บอสเองก็ยังไม่ทราบครับ โดยการจะจัดการกับรีซอสให้ได้เนี่ย บอสก็สั่งเอาไว้ว่าให้ดอปปิโอเนี่ยเข้าใกล้ รีซอสในรัศมีระยะ สอง เมตรให้ได้ครับ เพราะนั่นคือระยะโจมตีของบอสนั่นเองที่เหลือเนี่ยบอสจะออกมาจัดการนะครับ มันก็เหมือนจะง่ายนะ แค่เข้าใกล้ศัตรูในระยะ สอง เมตรให้ได้นะ แต่ไอ้รีซอสคนเนี้ยมันก็ไม่ธรรมดานะครับ ความสามารถเขาเรียกว่าดีมากๆอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่เกือบจะฆ่าบอสได้ด้วยนะเออ ต่อมานะครับรีซอสก็ปรากฏตัวขึ้นนะรีซอสนั้นไม่รู้ว่าดอปปิโอคือบอสนะครับรีซอสก็ทำการโจมตีอย่างเชิง เมื่อดอปปิโอโดนโจมตีเข้าไปก็ร้องโวยวายตกใจกลัวนะครับ แบบที่ไม่ได้เสแสร้งอ่ะ สีหน้าของดอปปิโอเนี่ยบ่งบอกว่ามันกลัวจริงๆนะครับรีซอสเนี่ยจึงคิดว่าดอปปิโอน่าจะเป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไปนะเพราะดูจากบุคลิกท่าทางแล้วเนี่ยก็เป็นแค่เพียงเด็กขี้ขลาดคนหนึ่งในจังหวะที่รีซอสเนี่ยเดินเข้าไปหาดอปปิโอนะจนเกือบจะเข้าระยะโจมตีนะครับ ก็นึกเอะใจอะไรบางอย่างขึ้นมาว่าดอปปิโอเนี่ยมีซองอะไรติดตัวมาด้วยนะครับ และเห็นว่าซองนั้นนะตกอยู่ที่พื้น พอเขาเค้นถามดอปปิโอนะดอปปิโอก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้นะ แต่พอมองดูดีๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในซองนั้นมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าดอปปิโอเนี่ยใช้เท้าที่เปื้อนเลือดนะ เหยียบรูปติดเท้าขึ้นมาซ่อนเอาไว้ครับ ยังไม่ทันไรนะครับรีซอสก็รู้ว่าดอปปิโอเนี่ยคือผู้ใช้ Stand นะครับ เพราะในตอนนี้มันมีเสียงเครื่องบินแอโรสมิธของนารัญชานะบินสำรวจอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ และดอปปิโอเองนั้นมันก็มีแวบหนึ่งที่เหลือบไปมองแอโรสมิธครับ เพราะว่าเขาได้ยินเสียง ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ใช้ Stand นะ จะไม่ได้ยินเสียงหรือมองเห็นแอโรสมิธได้เลยครับแอโรสมิธโผล่มาแบบนี้เท่ากับว่าพวกบูจาราตี้ก็มาถึงที่นี่แล้วเหมือนกันครับในตอนนี้รีซอสก็กำลังคิดว่าดอปปิโอเนี่ยคือลูกสมุนของบอสที่ถูกส่งมาทำงานอะไรบางอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงส่งคนที่มีบุคลิกขี้ขลาดตาขาวแบบนี้มาเนาะ ต่อมานะครับดอปปิโอเริ่มโมโหนะครับวิ่งเข้าใส่รีซอสทันทีรีซอสเห็นท่าทีเนี่ยก็เดาออกว่าน่าจะเป็นพวกโจมตีระยะใกล้สินะ ระยะโจมตีน่าจะ สองถึงสาม เมตร รู้เท่านี้เนี่ยเขาก็สามารถจัดการดอปปิโอได้แล้ว ต่อมาดอปปิโอก็เจ็บที่คอนะครับ แล้วก็อ้วกออกมาเป็นใบมีดโกนจำนวนมากดอปปิโอนั้นตกใจมากนะ อยู่ๆก็มีมีดโกนออกมาจากปากของเขาได้อย่างไร แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับกัดฟันวิ่งใส่รีซอสต่อ ยังไม่ทันไรนะก็มีเข็มจำนวนมากเนี่ยแทงออกมาจากปากของดอปปิโออีกแล้วดอปปิโอก็ไม่สนใจครับวิ่งไล่ต่อยรีซอสนะ แต่ก็ไม่โดนนะครับ ต่อมารีซอสเนี่ยก็โดดหายลงไปในหน้าผาเลยครับดอปปิโอที่กำลังเสียท่าเนี่ยต่อมาก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นดอปปิโอก็เดินหาโทรศัพท์เหมือนเดิมครับจนไปเจอกับกบก็หยิบกบขึ้นมาคุยเหมือนกับเป็นโทรศัพท์นั่นแหละครับบอสติดต่อมาเหมือนเดิมเนาะดอปปิโอเนี่ยก็รีบแจ้งสถานการณ์นะและเรียกให้บอสออกมาช่วยเขาทีบอสบอกว่า ทำไม่ได้จนกว่า ดับเบิลยู โอ เนี่ยจะเข้าใกล้ในระยะโจมตี สอง เมตร ตอนนี้ให้ ดับเบิลยู โอ เนี่ยใจเย็นไว้ก่อน ดับเบิลยู โอ ก็ร้อนใจนะว่าเขาเองนั้นคงไม่สามารถสู้กับรีซอสได้ บอสจึงมอบความสามารถคิงคิมสันนะครับให้ ดับเบิลยู โอ ใช้งาน มันละครับงานนี้ ดับเบิลยู โอ รีบใช้คิงคิมสันนะก็คือเป็นการมองดูอนาคตใน สิบ วิข้างหน้าทันทีเลยครับ ดับเบิลยู โอ เนี่ยเริ่มมองเห็นว่ารีซอสเนี่ยมันสามารถพรางตัวล่องหนได้เนาะกลืนไปกับสภาพแวดล้อมรอบตัวของรีซอสเลยครับ ต่อมานะครับบอสก็ให้จับตาดูรีซอสไปเรื่อยๆ มองความสามารถของรีซอสให้ออก ภาพที่เห็นในอนาคตต่อมานะครับ ดับเบิลยู โอ ก็จะมีกรรไกรเนี่ยทิ่มออกมาจากคอ ดับเบิลยู โอ ก็ตกใจมากเลยครับบอสยังบอกอีกว่าให้ใจเย็นๆก่อน ภาพที่เห็นนั้นยังไม่ใช่ภาพที่ ดับเบิลยู โอ จะตาย รีซอสเนี่ยเป็นนักฆ่าที่คนในองค์กรเนี่ยไม่เคยมีใครหาตัวเจอมาก่อนเลย นั่นมั่นใจได้เลยนะว่าการที่จะจัดการกับรีซอสคนเนี้ยยังไงก็ต้องมีการบาดเจ็บแน่นอน เพราะว่ามันไม่ธรรมดา เมื่อ ดับเบิลยู โอ นะครับรู้ตำแหน่งของรีซอสแล้วเนี่ยก็พุ่งเข้าไปโจมตีทันทีเลยนะ แต่ก็พลาดเป้านะครับรีซอสมันหลบได้ รีซอสที่พรางตัวอยู่เนี่ยก็เริ่มสงสัยว่า ดับเบิลยู โอ ทำไมรู้ตำแหน่งของเขาได้ล่ะความสามารถของ ดับเบิลยู โอ นั้นคืออะไรกันแน่ ต่อมาก็มีกรรไกรโผล่มาที่คอ ดับเบิลยู โอ ตามที่คาดไว้นั่นแหละครับ ดับเบิลยู โอ ก็แปลกใจที่รีซอสเองนั้นก็ไม่ได้โจมตีหรือว่าแตะต้องตัวเขาเลยเนาะ แต่ก็มีกรรไกรโผล่มาได้อย่างไร ความสามารถของรีซอสนั้นคืออะไรกันแน่ กรรไกรเนี่ยมันอ้าออกเองนะครับ พร้อมที่จะตัดคอ ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู โอ ตัดสินใจควักหรือว่าดึงกรรไกรออกจากคอเลยครับทำให้เขานั้นเสียเลือดเป็นอย่างมาก ตัวรีซอสเองนั้นก็แปลกใจที่ ดับเบิลยู โอ เนี่ยยกมือป้องกันที่คอก่อนที่กรรไกรจะโผล่ออกมาอีกนะครับ เหมือนจะรู้ล่วงหน้า ก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องอยู่ตอนนี้ จะเรียกว่าในตอนนี้นะครับต่างคนต่างก็กำลังอ่านความสามารถของอีกฝ่ายให้ออกนะครับเพื่อชิงความได้เปรียบนั่นเอง ภาพต่อมาที่ ดับเบิลยู โอ เห็นนะครับเท้าขวาของเขานั้นถูกตัดขาดเลยนะ ดับเบิลยู โอ ก็ตกใจอีกแล้วครับว่าเขาน่าจะโดนโจมตีจนสูญเสียขาไปเหมือนในภาพที่เขาเห็นก็ได้ ดับเบิลยู โอ เนี่ยบาดเจ็บแล้วก็หมดแรงด้วยครับก็เลยได้แต่นั่งพักอยู่ แล้วก็ยังคุยโทรศัพท์กับบอสอยู่เหมือนเดิมนะ ดับเบิลยู โอ ก็รายงานสิ่งที่เขาเห็นให้บอสฟังครับ บอสในตอนนี้คิดเอาไว้ว่าน่าจะซวยแน่ๆเลยนะครับ ประเมินสถานการณ์แล้วว่า ดับเบิลยู โอ เนี่ยไม่น่าจะเอาชนะรีซอสได้นะ ถ้าบอสจะสลับตัวกับ ดับเบิลยู โอ ในตอนนี้ ก็น่าจะต้องใช้เวลา สิบ กว่าวินาทีเลยนะครับ และถ้ายังบาดเจ็บเสียเท้าไปอีกตามที่เห็นภาพในอนาคตก็จะยิ่งแย่ไปอย่างบอสจึงสั่งให้ ดับเบิลยู โอ นะครับรีบหนีออกจากจุดนั้นซะ ถ้ายังขืนนั่งนิ่งๆแบบนี้จะโดนโจมตีเป็นเป้านิ่งได้ง่ายครับ แต่ ดับเบิลยู โอ ก็ คิดว่านั่งเฉยๆรอจังหวะแบบนี้จะดีกว่า ตัวเขาเองนั้นก็เริ่มหมดแรงแล้วด้วยดอปปิโอก็นั่งนิ่งๆนะครับเตรียมใจพร้อมที่จะต่อสู้ ต่อมานะครับกบที่เคยเป็นโทรศัพท์ให้กับดอปปิโอเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับเขานะก็มีใบมีดนะครับออกมาจากร่างจำนวนมากจนตายไปเลยนะครับดอปปิโอไม่รอช้านะครับขว้างกรรไกรโจมตีไปยังทิศทางที่เขามั่นใจทันที ครั้งนี้โดนเต็มๆครับกรรไกรตัดเท้าของรีซอสขาดกระจุยเลยนะดอปปิโอบอกว่าเขารู้ความสามารถของรีซอสแล้ว ความสามารถนั้นก็คือการควบคุมธาตุเหล็กได้ครับ รีซอสเนี่ยเปลี่ยนธาตุเหล็กในร่างกายของดอปปิโอเนี่ยให้เป็นใบมีดโกนหรือว่ากรรไกรได้นั่นเองรีซอสที่กำลังบาดเจ็บสูญเสียเท้าไปนะครับก็ปรากฏตัวออกมาให้เห็นนะกำลังนอนบาดเจ็บอยู่นั่นเองดอปปิโอนั้นคว้าเศษบุหรี่ขึ้นมาคุยนะครับแทนโทรศัพท์รายงานให้บอสฟังบอสบอกว่าดีมากเขาจะจัดการรีซอสเองให้ดอปปิโอเนี่ยเข้าไปในระยะโจมตีให้ได้ดอปปิโอก็ไม่รอช้าครับคว้ากรรไกรเนี่ยวิ่งเข้าไปหารีซอสแต่เท้าของรีซอสที่ขาดไปเนี่ยก็ลอยขึ้นมาครับและในปากแผลตรงเท้าของรีซอสนั้นก็มี Stand จำนวนมากของเขาโผล่มาขยับดุกดิกดุกดิกเต็มไปหมดเลยครับ Stand ของรีซอสเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเขานั่นเองครับเท้าที่ขาดของรีซอสเนี่ยมันก็ลอยเข้าไปต่อกับข้อเท้านะด้วย Stand ธาตุเหล็กนี่แหละครับจริงๆแล้วรีซอสเนี่ยดึงดูดเท้าเข้ามาต่อกันด้วยแรงแม่เหล็กนะที่สร้างจากธาตุเหล็กในร่างกายของเขาเองครับและที่พรางตัวได้เนี่ยเขาก็ใช้ความสามารถนี้ทำให้ร่างของเขาเนี่ยกลืนไปกับสภาพแวดล้อมนั่นเองรีซอสเองนั้นก็รู้ถึงความสามารถของดอปปิโอแล้วครับเขาบอกว่าดอปปิโอเนี่ยน่าจะมองเห็นอนาคตล่วงหน้า จึงรู้ตำแหน่งของเขานั่นเองและยังเดาออกอีกว่าดอปปิโอนั้นทั้งแววตาและก็ท่าทางในตอนนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับเหมือนเป็นคนละคนดอปปิโอน่าจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกครับและในอีกบุคลิกหนึ่งนั้นน่าจะเป็นคนที่รีซอสคิดเอาไว้นะครับนั่นก็คือบอสเอาละครับการโจมตีเพื่อปิดฉากก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วต่อมานะครับรีซอสก็หายตัวไปอีกครั้งนะครับพร้อมกับบอกว่าธาตุเหล็กนั้นจริงๆแล้วก็มีอยู่ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นในทราย พืชน้ำบาดาลอะไรพวกนี้นะครับแน่นอนในร่างกายคนเราก็มีอยู่ด้วยเท่ากับว่ารีซอสนั้นสามารถสร้างอาวุธนะครับได้จากรอบๆตัวหรือในร่างกายเป้าหมายเลยก็ว่าได้ต่อมานะครับดอปปิโอก็ใช้คิงคิมสันนะเพื่อมองเห็นอนาคตนะครับและเขาก็มองเห็นว่ามีมีดผ่าตัดจำนวนมากเนี่ยพุ่งเข้าใส่ดอปปิโอก็เลยตั้งรับการโจมตีนะครับแต่ก็ยังบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยรีซอสก็ยังบอกอีกว่าธาตุเหล็กในเลือดคนเรานั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยถ้าคนเราเนี่ยโดนดึงธาตุเหล็กออกจากเลือดจนหมดเนี่ยเลือดมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับและคนผู้นั้นก็จะตายธาตุเหล็กในเลือดเนี่ยมันมีหน้าที่คอยดักจับออกซิเจนและก็นำออกซิเจนเหล่านี้ไหลเวียนไปทั่วร่างกายนะครับถ้าโดนดึงธาตุเหล็กออกจากเลือดเนี่ยออกซิเจนที่อยู่ในเลือดก็ไม่สามารถไปถึงสมองหรือว่าส่วนอื่นๆของร่างกายได้ครับ คนเราเนี่ยเมื่อขาดธาตุเหล็ก ก็จะเท่ากับขาดออกซิเจนเช่นเดียวกัน ในตอนนี้นะครับดอปปิโอก็กำลังหายใจปั่นป่วนนะ และเลือดก็เริ่มกลายเป็นสีเหลืองแล้วครับ นั่นก็คือรีซอสเนี่ยกำลังดึงธาตุเหล็กออกจากเลือดของดอปปิโอนั่นเอง ดอปปิโอที่กำลังเข้าตาจนตอนนี้ก็มองภาพในอนาคตนะครับดอปปิโอเห็นว่าตอนนี้รีซอสเข้ามาใกล้นะ แล้วก็หายไป แล้วก็เห็นตัวเขาเองนะครับ โดนโจมตีจนบางส่วนของหัวเนี่ยหายไปเลยนะ นี่น่าจะเป็นจุดจบของเขาหรือเปล่า แต่ดอปปิโอก็เตรียมใจพร้อมนะครับ แล้วบอกว่าเขาจะจบเกมจัดการกับรีซอสให้ได้ก่อนที่จะถูกฆ่านั่นเอง ต่อมานะครับดอปปิโอหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมานะ และรีซอสเนี่ยที่พรางตัวอยู่เนี่ยก็เริ่มเข้ามาใกล้นะครับ บอสที่ยังติดต่อพูดคุยอยู่กับดอปปิโอนะครับ เห็นท่าไม่ดีก็รีบห้ามดอปปิโอทำอะไร ตอนนี้เขากำลังจะไปที่นั่นแล้วนะครับ และบอสนี่แหละจะเป็นคนจัดการกับรีซอสเองดอปปิโอรู้ว่ายังไงยังไงแล้วบอสก็น่าจะมาไม่ทันนะ เพราะตอนนี้รีซอสกำลังจะโจมตีเข้ามาแล้ว และก็มีแต่เพียงตัวเขาเองเท่านั้นนะครับที่น่าจะต้องจัดการกับรีซอสให้ได้ดอปปิโอนะครับหมุนมีดผ่าตัดนะเพื่อหาทิศทางแรงดึงดูดของแม่เหล็ก ต่อมานะครับดอปปิโอก็ขว้างมีดโจมตีไปยังทิศทางนั้นทันที แต่รีซอสนั้นก็โผล่มาข้างหลังของดอปปิโอนะครับและก็ยังบอกอีกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าดอปปิโอเนี่ยจะทำแบบนี้นะ เขาจึงถอดเท้าที่เคยถูกตัดทิ้งเอาไว้นะครับ แรงดึงดูดแม่เหล็กนั้นเลยมาจากเท้าที่เขาวางทิ้งล่อเอาไว้นั่นเอง ต่อมานะครับใบมีดโกนก็ค่อยๆทิ่มออกมาจากหัวของดอปปิโอนะครับร่างดอปปิโอเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมา นั่นเพราะว่า บอสเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนร่างกับดอปปิโอครับรีซอสที่สังเกตเห็นนะก็พอจะเดาออกแล้วครับว่าตอนนี้ดอปปิโอเนี่ยไม่ใช่ลูกสมุนแบบธรรมดาทั่วไปแล้วนะดอปปิโอนี่แหละครับคือบอสที่มีสองบุคลิกนั่นเอง นั่นเป็นเรื่องดีมากเลยนะที่รีซอสกำลังจะกำจัดบอสตัวเป็นๆได้เลยครับ แต่ก่อนที่รีซอสนั้นจะจัดการกับดอปปิโอได้นะครับ ก็มีเสียงปืนกล ยิงรัวๆมาที่รีซอสเลยครับ รีซอสตกใจมากนะ หันไปดูก็เจอกับแอโรสมิธที่กำลังยิงเขาอยู่นั่นเอง สรุปเลยนะครับดอปปิโอเนี่ยมันขว้างมีดไปเนี่ยไม่ได้โจมตีใส่รีซอสนะครับแต่มันโจมตีไปยังทิศทางที่พวกบูจาราตี้อยู่ครับ นั่นทำให้พวกบูจาราตี้รู้ว่ามีศัตรูอยู่แถวนี้ นารัญชาก็เลยใช้แอโรสมิธค้นหานะครับจนเจอกับรีซอสไม่รอช้านารัญชาก็เลยสั่งแอโรสมิธยิงโจมตีใส่รีซอสทันที ส่วนดอปปิโอเนี่ยที่โดนรีซอสดึงธาตุเหล็กออกจากเลือดนะครับทำให้จะเรียกว่าขาดออกซิเจนหายใจแผ่วๆอ่ะนั่นทำให้ เรดาร์ของแอโรสมิธตรวจจับไม่เจอนะ ในเรดาร์เนี่ยจะมองเห็นแค่รีซอสคนเดียวครับ นั่นจึงเป็นที่มานะทำให้รีซอสเนี่ยโดนแอโรสมิธโจมตีอยู่คนเดียวเลยครับ ต่อมานะครับเลือดของรีซอสเนี่ยก็กระเด็นไปโดนส่วนหัวของบอสนะ และเลือดพวกนี้ก็เป็นเลือดที่พรางเอาไว้ด้วยนะครับ จึงทำให้มองเห็นว่าส่วนหัวของบอสนั้นหายไปนะครับ ก็ตรงกับภาพที่เห็นล่วงหน้าในอนาคตเลยนั่นแหละครับ และแล้วรีซอสก็สิ้นใจพ่ายแพ้บอสไปนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของบอสนะ เพราะบอสเนี่ยยืมมือคนอื่นมาฆ่านะครับ แต่รีซอสก็ถือว่าเป็นนักฆ่าคนหนึ่งในที่เกือบจะฆ่าบอสได้สำเร็จแล้วด้วยเนาะ และความสามารถของเขาก็น่ากลัวทีเดียวนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะสำหรับโจโจบทที่ สิบเจ็ด นะครับ ใครที่ยังตามอยู่หรือรอติดตามตอนต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปโจโจตอนต่อไปเร็วๆเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ